ดูแลน้องด้วยนะลูก
แม่ครับ ผมขอโทษนะครับ ที่ดูแลน้องไว้ไม่ได้
ฉันก็ขอโทษนะ ที่ไปช่วยน้องนายไม่ทัน แต่ว่า ถ้านายอยากจะร้องไห้ ก็ร้องให้เต็มที่เลยนะ ฉันจะคอยปลอบนายเอง
ความรู้สึกนี่เหมือนแม่มากอดเลยแฮะ แต่เอ๊ะ นี่เธอเป็นใครเนี่ย แล้วมาอยู่ในห้องฉันได้ยังไง
นี่นาย ดูดีๆสิยะว่านี่ห้องใครอ่ะ ฉันเป็นคนช่วยชีวิตนายไว้อะถ้าเกิดฉันไปช่วยนายไม่ทันแล้วก็ ป่านเนี้ย นายได้ตายไปแล้ว
จะมาช่วยฉันทำไม น่าจะปล่อยให้ฉันตายตามน้องชายของฉันไป
พอดีฉันมาทนเห็นคนตายต่อหน้าไม่ได้น่ะ แล้วอีกอย่างนะ ฉันน่ะกำลังหาคนเข้าร่วมปาร์ตี้ของฉันอยู่
เออ แต่ว่าฉันเป็นพวกไร้ skill นะ
เอาเป็นว่า เราไปคุยไปกินไปกันดีกว่านะ ฉันน่ะไม่เชื่อหรอกนะ ว่านายน่ะจะเป็นพวกไร้ skill ก็เพราะว่าฉันน่ะ เห็นมากับตา ว่านายน่ะ สามารถใช้ aura skill ได้ แล้วนายสนใจเข้าร่วมปาร์ตี้ของฉันไหม
เออ ฉันขอปฏิเสธแล้วกันนะ
อ้าว ทำไมล่ะ
ก็น้องชายของฉันเพิ่งตายอะนะ ฉันไม่มีอารมณ์มาทำอะไรแบบนี้หรอก
งั้นเอาแบบนี้ไหม เดี๋ยวฉันจะช่วยนายแก้แค้น monster ตัวนั้นเอง
ไม่อะ ต่อให้ฉันแก้แค้นไป น้องของฉันก็ไม่ฟื้นขึ้นมาอยู่ดี
นี่นาย ฉันอยากมีปาร์ตี้ ฉันอยากเป็นผู้กล้านะ นะนายนะ ฉันขอร้องนะ
ก็บอกแล้วไงว่าน้องชายของฉันเพิ่งเสียนะ ฉันไม่มีกระจิตกระใจมาทำเรื่องอะไรแบบนี้หรอกนะ แล้วอีกอย่าง ฉันเป็นพวกไร้ skill คงไม่เหมาะหรอก
ฉันไม่เชื่อหรอกนะ เพราะฉันเห็นกับตา ว่านายน่ะ สามารถใช้ aura skill ได้
เธอคงตาฝาด แต่ก็ขอบคุณนะที่ช่วยชีวิตฉันไว้ ฉันขอตัวก่อน
นายอย่าเพิ่งไปเลยนะ ฉันขอร้องนะ ฉันอยากมีปาร์ตี้จริงๆ
ก็บอกแล้วไงว่าฉันไม่มีกระจิตกระใจมาทำเรื่องอะไรแบบนี้หรอก เธอไม่เข้าใจในสิ่งที่ฉันพูดหรือไง แล้วอีกอย่างนะ ฉันไม่ได้ขอให้เธอมาช่วยฉันแต่แรกอยู่แล้ว จริงๆฉันก็อยากจะตายตามน้องชายของฉันไปด้วยซ้ำ
งั้นเหรอ ฉันขอโทษนะ
ถ้าเข้าใจแล้วฉันขอตัวก่อน
นี่ แล้วนายกลับบ้านถูกเหรอ
ดูจากป่าแถวนี้แล้วก็คงเป็นป่าที่อยู่ติดกับหมู่บ้านของฉัน ฉันต้องถามเธอมากกว่าว่ามาทำอะไรแถวนี้ ดูจากหน้าเธอแล้วก็คงไม่ใช่คนแถวนี้แน่นอน แต่ก็ช่างเถอะ เราคงไม่ได้เจอกันอีกแล้ว
ฉันขอตามนายไปด้วยได้ไหม
เฮ้ย ใหญ่นั่นน่ารำคาญชะมัด แต่ว่าน้องชายของฉันก็ไม่อยู่แล้ว ฉันจะอยู่ต่อไปยังไงดี หรือว่าฉันจะกลับไปฆ่าตัวตายที่บ้านเลยดีไหมนะ เราก็มีกันแค่สองคนพี่น้อง ไม่ได้มีญาติพี่น้องที่ไหนซะด้วย เอ๊ะ รู้สึกเหมือนมีใครตามมา สงสัยคงคิดไปเอง หิวจังเลยนะ แต่ก็ช่างเถอะ กินไปก็เปลือง เดี๋ยวเราก็ตายแล้ว <coughs> ความรู้สึกนี่มันเหมือนกับตอนนั้นเลย รู้สึกเป็นห่วงหมู่บ้านจัง รีบไปหน่อยดีกว่า ไม่จริงนะ ควันไฟอย่างนั้นเหรอ เกิดอะไรขึ้นที่หมู่บ้านน่ะ แล้วเราจะสนใจเรื่องหมู่บ้านไปทำไม ในเมื่อเราก็อยากจะตายอยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องสนเรื่องนั้นก็ได้นี่ <coughs> ความรู้สึกนี่มันกลับมาอีกแล้ว แถมแรงกว่าเดิม เฮ้ย ทำไมอยู่ดีๆร่างกายมันขยับไปเอง ร่างกายมันไม่ยอมหยุดเลย เพราะอะไรกันเนี่ย ร่างกายของฉันหยุดสิวะ <sighs> เหนื่อยชะมัดเลยฮะ ใครทำหมู่บ้านเละขนาดนี้เนี่ย แต่ก็ช่างเถอะ พ่อครับ แม่ครับ ริว พี่กำลังไปหาแล้วนะ เฮ้ย จะตายทั้งที ไอ้ความรู้สึกแบบนี้ก็ยังโผล่ขึ้นมาไม่เลิก อ้าว ยังมีคนรอดอยู่อีกเหรอเนี่ย แกเป็นคนทำลายหมู่บ้านใช่ไหม ฆ่าฉันไปด้วยเลยสิ ฉันก็อยากตายอยู่แล้ว นี่นายใช่พี่ชายของเจ้าของร่างนี่หรือเปล่าอ่ะ งั้น เดี๋ยวให้ดูหน้าหน่อยแล้วกัน ไม่จริงนะ พอดีฉันเพิ่งออกจากผนึกมานะ เลยรู้จักหมู่บ้านนี่จากเจ้าของร่างนี่นะ ก็เลยอยากมาอาละวาดซะหน่อย แกเอาร่างของน้องชายของฉันคืนมา ฉันคงคืนให้ไม่ได้หรอกนะ เพราะร่างของฉันน่ะโดนทำลายไปแล้วเมื่อห้าร้อยปีก่อนยังไงล่ะ ว่าแต่ออร่าสีเขียวแบบนั้น ฉันจำได้ว่าฉันใช้คำสาปลบมันไปแล้วนี่ ทำไม ยังมีผู้ใช้ skill นี่หลงเหลืออยู่อีกล่ะ มันควรจะหายไปแล้วนี่ ออร่านี่มัน อะไรกัน ดูจากทรงแล้วแกน่าจะยังใช้ skill นั่นไม่เป็น งั้นฉันขอจัดการแกก่อนเลยแล้วกันนะ ก่อนที่แกจะใช้ skill นั่น มาผนึกฉัน แกพูดอะไรของแกฉันไม่รู้ด้วยหรอก แต่การที่แกเอาร่างของน้องฉันมาใช้ ฉันยอมไม่ได้ เอาร่างของน้องฉันคืนมานะ อย่า งั้นฉันขอฆ่าแกก่อนแล้วกันนะ
ฉันไม่ยอมให้แกทำอะไรเขาหรอกนะ
เดี๋ยวนะ ผมสีชมพูแบบนั้น หรือว่าเธอจะเป็นลูกหลานของไอ้พวกนั้นอย่างนั้นเหรอ นึกว่าจะสูญพันธุ์กันไปหมดแล้วนะเนี่ย ยังเหลืออยู่อีก ฝีมือใช้ได้ แต่ก็ พอหอมปากหอมคอกันก่อนแค่นี้แล้วกันนะ รอพลังฉันฟื้นกลับขึ้นมาเต็มที่ก่อนเถอะ เดี๋ยวฉันจะกลับมาใหม่ แล้วอีกอย่างตอนนี้ฉันไม่อยากให้ร่างของฉัน มีริ้วรอยนะ เพราะเป็นร่างใหม่ด้วย งั้นเดี๋ยวฉันกลับมาใหม่แล้วกันนะ ไปก่อนละ
นี่ อย่าหนีนะ นายตื่นแล้วเหรอ
นี่เธออีกแล้วเหรอ แล้วเจ้านั่นหายไปไหนแล้ว
เออเจ้านั่นหนีไปแล้วอะนะ
อะไรนะ หนีไปแล้วเหรอ
แล้วนั่นนายจะไปไหนน่ะ
ฉันจะไปฆ่าเจ้านั่น และเอาร่างของน้องฉันคืน เจ้านั่นมันขโมยร่างของน้องฉันไปใช้ ฉันยอมไม่ได้
แล้วนายจะไปเริ่มหาจากที่ไหนล่ะ
ฉันก็ไม่รู้ แต่ฉันก็จะตามหาเจ้านั่นให้เจอ ไม่ว่ามันจะอยู่ที่ไหน ฉันจะใช้ skill ของฉันที่เพิ่งตื่นนี่แหละ ในการไปจัดการมัน ฉันจะเอาร่างของน้องฉันคืนให้ได้
แต่ว่า ถ้านายไม่ใช่ผู้กล้า แล้วเผลอไปใช้ skill สุ่มสี่สุ่มห้าแล้วก็ ตามกฎหมายแล้ว นายน่ะจะกลายเป็นผู้ก่อการร้ายนะ
เรื่องนั้นน่ะฉันต้องสนใจด้วยเหรอ ฉันขอแค่ได้ฆ่าเจ้านั่นและเอาร่างของน้องฉันคืน แค่นี้ฉันก็ดีใจแล้ว
แล้วนายคิดว่าน้องนายน่ะ มีความสุขจริงๆหรอ การที่ได้เห็นพี่ชายตัวเองกลายเป็นผู้ก่อการร้ายน่ะ นายคิดว่าน้องชายนายจะนอนตายตาหลับจริงๆหรอ นายอาจจะได้แก้แค้นก็จริง แต่หลังจากนั้นล่ะ นายกลายเป็นผู้ก่อการร้าย ถ้าคดีนายหนักจริงๆก็ถึงขั้นโทษประหารเลยนะ แล้วนายยังคิดว่า น้องนายน่ะ จะมีความสุขนอนใจตาหลับจริงๆหรอ ฉันเองก็พูดอะไรมากไม่ได้หรอก เพราะฉันน่ะก็ไม่ใช่คนในครอบครัวของนาย คิดเอาเองแล้วกันนะ
เออ
ฉันช่วยต่อชีวิตนายไว้สองรอบ ใช้ชีวิตที่เหลือของนาย คิดให้เยอะๆแล้วกันนะ
ฉันยอมเข้าปาร์ตี้ของเธอก็ได้ แต่บอกไว้ก่อนนะ ฉันยอมเข้าปาร์ตี้ไม่ใช่เพราะเธอหรอกนะ แต่ฉันทำเพื่อน้องชายของฉัน
ถ้าคิดได้อย่างนั้นก็ดีแล้ว งั้นเราไปกันเถอะ
เออ ไปไหนอะ
ก็ไปลงทะเบียนเป็นผู้กล้ายังไงล่ะ เป็นตรงนี้นะคะ เย้ ในที่สุดก็ได้เป็นแล้ว
เฮ้อ